ประเพณีแห่เทียนพรรษานี้นะครับก็
วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2567 องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ โดยนายบุญหนักธรรมนุ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ ประธานสภา รองนายก ปลัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร กองการศึกษาและวัฒนธรรม หน่วยงานราชการต่างๆ พ่อค้าประชาชน และพี่น้องชาวตำบลโนนสมบูรณ์ ได้พร้อมใจกันจัดงานสืบสานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ประจำปี 2567 ณ บ้านสวนสวรรค์ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยขบวนต้นเทียน ขบวนฟ้อนรำของน้องๆนักเรียนนักศึกษา จากโรงเรียนโนนสมบูรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเพื่อเป็นการแสดงความสามัคคีของคนในชุมชน เพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นที่มีมาแต่โบราณให้คงอยู่กับคนไทยตลอดไป เพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีงามให้กับเด็กเยาวชน และประชาชนในการอนุรักษ์ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ฤดูกาลประเพณีถวายเทียนเข้าพรรษาเป็นประเพณีที่กระทำเมื่อใกล้เข้าถึงช่วงเข้าพรรษา ซึ่งเป็นเวลาที่พระจะต้องอยู่ประจำวัดตลอด 3 เดือน การถวายเทียนเข้าพรรษานี้มีอยู่เป็นประจำทุกปี เพราะในระยะเข้าพรรษาพระภิกษุจะต้องมีการสวดมนต์ทำวัดทุกเช้าเย็น ในการนี้จะต้องมีธูปเทียน จุดบูชาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เตรียมพร้อมใจการหล่อเทียนเข้าพรรษาสำหรับให้พระภิกษุได้จัดงานแห่เทียนพรรษาประจำปี 2567 ขึ้น เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบต่อไป